เวลาพี่พูดภาษาอังกฤษก็บอกชื่อเมนูมันชื่อเอ้ยเมนูอะไรว้ h o w can I call this menu in Burmese? Pad t h a i with two b r u s no, น <no. S> ึ <Like. S 1> in Burmese เมียนมา name ขอด้ของับของัปลามุงกระจอบงับปลามุงกระจอบโอ้ก o ะดกกระดกกระดก That mean uh, fish with bread b a d And แอนแครกเกอร์มันค okay. ือขนมปังหน้าปลาบ้านเราปองมุงกะจกนาปองมุงเกะจกโอเคไม่ต้องกะเจาะมากกเจี๊ยเลยหาก็คือปลาปลา้วยนากุ้ยกุ้ยด้วยครับจับเดี๋ยวผมรอกินกับออมเล็ตนี้ชิมให้ดูนิดนึงเย่เย้ I wanna eat with together ็นครับอร่อยไม่ใช่กุ้อละฟลายเบรด with ฟิชแอนครกเกอร์เป็นกุ้ยแซนต w a อ c h วัช